เวลาจุดยากันยุงทีไรเศษขี้เถ้ามักปลิวกระจายไปหมด วันนี้มี 3 วิธีง่ายๆมาฝาก แค่ใช้ของที่มีในบ้านก็ช่วยแก้ปัญหาได้ วิธีแรกใช้คลิปหนีบกระดาษ ลวดเส้นยาว แค่หนีบคลิปไว้ตรงขอบกระป๋อง 2 ตัว จากนั้นเอาลวดแหลมเส้นเล็กๆ สอดไว้ตรงหูจับของคลิป พอจะจุดยากันยุง ก็ให้เอาเสียบไว้ที่ลวด แล้วคล้องกลับเข้าไปที่คลิปได้เลย แบบนี้เศษยากันยุงก็จะร่วงอยู่ในกระป๋อง ไม่เลอะพื้น ไม่ปลิวไปไหน และเก็บทิ้งง่ายสุดๆ ถ้าใครมีแป้นจุดยากันยุงอยู่แล้ว ให้พับครึ่ง แล้วเสียบไว้ตรงขอบกระป๋องคุกกี้ได้เลย วิธีนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน เศษขี้เถ้าก็จะตกอยู่ในกระป๋อง ไม่ปลิวไปไหนให้เก็บยาก ส่วนวิธีสุดท้ายจะใช้กระป๋องน้ำอัดลม ถ้ากลัวกระป๋องเบา แล้วล้มง่าย ก็เติมน้ำลงไปให้หนักขึ้น จากนั้นเอาปลายยากันยุง สอดเข้าไปในห่วงของกระป๋อง แล้วจุดไฟจากด้านในขดแทน ลองทำดู รับรองว่าพื้นตรงที่จุดยากันยุงของคุณจะสะอาดขึ้น แบบเห็นได้ชัดเลยล่ะ